วันนี้ผมไปเจอบทความหนึ่งนะครับ ในเว็บไซต์หนึ่ง คือเป็นบทความที่เกี่ยวกับ สิ่งที่เราควรจะ รู้ก่อนที่จะตาย ซึ่งถามว่าตอนนี้เราจะตายแล้วหรอ ก็ยังไม่ครับ แต่ก็ไม่แน่นะฮะ ความตายมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนมากๆ ก็เลย รู้ไว้ก็ไม่เป็นอะไรครับ ในการที่จะรู้ว่า อะไรที่เราควรรู้ก่อนจะตาย มันเป็นเหมือนว่ามันถอดมาจากหนังสือนะครับ คุณจอห์นอิโซนะครับ ผู้เขียนหนังสือ เป็นหนังสือ ที่ชื่อว่า The Five Secrets You Must Discover Before You Die นะฮะ เป็นหนังสือเล่มนี้ส่วนตัวผมไม่เคยอ่านนะครับ ไปเจอบทความมันน่าสนใจก็เลยเอามา เล่าสู่กันฟัง มาดูความลับทั้ง5ประการ ที่เกี่ยวกับ สิ่งที่ควรรู้ก่อนที่เราจะตายนะครับ 1. จงซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างเป็นตัวเอง รู้ว่าอะไรสำคัญกับคุณ แล้วใช้ชีวิตตามค่านิยม ของคุณอย่างมีวินัยและ ตั้งใจถามตัวเองอยู่เสมอด้วย3คำถามนี้ 1. ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเองอยู่หรือเปล่า 2. ฉันเป็นคนที่อยากเป็นอยู่หรือเปล่า และ 3. ฉันทุ่มเท ให้กับสิ่งที่สำคัญในชีวิตฉันอยู่หรือเปล่า ไม่เช่นนั้นคุณจะพบว่าตัวเอง อยู่บนเตียง มรณะแล้วรู้สึกเหมือนไม่เคยได้ใช้ชีวิตที่เป็นของตัวเองอย่างแท้จริง ถามว่าทุกคนซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆไหมครับ การจะซื่อสัตย์ต่อตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยนะครับ บางครั้ง แต่เป็นเรื่องที่เราควรจะทำก่อนที่เราจะตาย มาดูข้อแรกครับ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองอยู่หรือเปล่า ณ ตอนนี้เวลานี้คุณซื่อสัตย์อยู่กับตัวเองไหม รู้ไหมว่าตัวเองคิดยังไงรู้สึกยังไงอยากทำอะไร นั่นคือความซื่อสัตย์ที่คุณต้องยอมรับ คือความเป็นจริงที่คุณต้องยอมรับต่อตัวเอง 2 ข้อที่2เนี่ยฉันเป็นคนที่อยากจะเป็นอยู่หรือเปล่าณตอนนี้คนที่ฟังคลิปนี้อยู่คุณที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้คุณเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นอยู่หรือเปล่า คุณพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่หรือเปล่า และข้อที่3คุณทุ่มเทให้กับชีวิต คุณทุ่มเทให้กับสิ่งสำคัญ ของตัวเองอยู่หรือเปล่า คุณกำลังทำอะไรอยู่ในตอนนี้คุณทุ่มเทสิ่งที่สำคัญของชีวิตของคุณอยู่หรือเปล่า เป็น3คำถามที่ เขาบอกให้พยายามถามให้บ่อยๆครับถามตัวเองให้บ่อยๆ ข้อที่2อย่าเสียใจ คุณเคยได้ยินมาว่าเราไม่ได้กลัวความตาย มากเท่าที่เรากลัว ชีวิตที่ยังไม่ได้ใช้ชีวิต การที่จะมีชีวิตอยู่โดยไม่เสียใจคุณต้องมีความกล้าหาญ ยอมรับว่ามีทั้งความผิดหวังและความล้มเหลวแต่จงกล้าหาญและกล้าหาญ จงกล้าเสี่ยงแม้จะเป็นความจริงที่เราไม่อาจรู้ว่าสิ่งต่างๆจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งสำคัญคือการก้าวไปสู่สิ่งที่คุณต้องการ แทนที่จะก้าวออกห่างจากสิ่งที่คุณกลัว อย่ามานอนตายพร้อมกับความคิดที่ว่าฉันหวังว่าฉันจะมีมัน เขาบอกว่าการจะมีชีวิตอยู่โดยไม่เสียใจ คุณต้องมีความกล้าหาญยอมรับ ทั้งความผิดพลาดของตัวเองนะและความล้มเหลว เอาให้กล้าหาญกล้าหาญและก็กล้าหาญ จงกล้าเสี่ยงแม้จะเป็นสิ่งที่เราไม่อาจรู้ว่าสิ่งต่างๆจะเป็นอย่างไร ก็คือทำไปทั้งที่เราไม่รู้นั่นแหละครับ แต่ผมไม่เข้าใจข้อนี้ว่าอย่าเสียใจแบบไหนแต่ว่าคนเราสามารถเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาดหรือล้มเหลวได้ แต่แค่ไม่หยุดทำมัน เพียงแค่เสียใจเราก็รับรู้แล้วก็ ยอมรับมันแล้วก็เดินหน้าต่อ 3กลายเป็นความรัก ความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ลึกซึ้งจะทำให้เรามีความสุขแสดงความรักและความห่วงใยจงมีเมตตาจงให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่รักใคร่ เราแทบไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ แต่จงมองความรักไม่ใช่ความรู้สึก แต่เป็นการกระทำจงเป็นคนที่มีความรักจงเลือกที่จะรักเมื่อชีวิตเราสิ้นสุดลงเราปรารถนาที่จะรู้สึกว่าเรารัก และมีคนที่รักเราอยู่โอ้นี่ลึกซึ้งฮะ คือ จงเลือกที่จะรัก เขาเน้นย้ำให้เราเป็นคนที่มีความรัก เราจะปรารถนารู้ว่าเรารักใคร เหมือนว่า ชีวิตของเราจะสิ้นสุด ลงเมื่อเราปรารถนาที่รู้ว่าเราจะรักใครและ มีคนที่รักเราอยู่ น่าจะแบบนั้นนะครับถ้าผมตีความไม่ผิดใครเข้าใจแบบไหนก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับข้อ3นี้ 4ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ผมว่าผมพูดเรื่องการอยู่ในปัจจุบัน ในช่องพอดแคสต์ของผมเยอะมากๆเยอะที่สุดเลยเพราะว่า ผมว่ามันเป็นเรื่องจริงนะข้อนี้ แต่มาดูคุณ S S R S อ๋อ อิโซ จอห์นอิโซนะครับจอห์นอิโซ ว่าเขาจะพูดเกี่ยวกับใช้ชีวิตในปัจจุบันยังไงนะฮะ ทุกอย่างผ่านไปเร็วมาก นี่เป็นหนึ่งในประโยคที่ผู้อาวุโสของอิโซมักจะพูดติดปาก คำแนะนำของพวกเขาคืออะไร อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่ได้รับการชื่นชม จงดื่มด่ำกับช่วงเวลาของคุณ จงมีความกตัญญูอย่างสุดหัวใจ เพราะหากคุณไม่ระมัดระวัง คุณจะพบว่าตัวเองต้องผ่านสิ่งต่างๆไปตลอดกาลระหว่างทางไปทำสิ่งอื่นๆ โดยไม่เคยได้อยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง ประโยคนี้จะทำให้ฉันนึกถึงคำพูดของสตีเฟนคิงที่ว่าทุกสิ่งที่ฉันทำฉันเร่งรีบไปเพื่อได้ไปทำอย่างอื่น ทุกสิ่งที่ฉันทำฉันเร่งรีบเพื่อที่จะได้ไปทำอย่างอื่น ช้าลงหน่อยสูดดมกลิ่นกุหลาบให้แน่ใจคุณได้แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาเพื่อใช้ชีวิตของคุณ คืออารมณ์แบบ ถ้าเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันในขณะที่เราใช้ชีวิตไป ก็เหมือนเราไม่สามารถเอาช่วงเวลานั้นกลับคืนมาได้แล้วนะครับ ช่วงเวลาที่ผ่านไปโดยที่เราไม่ได้อยู่กับมันอะไม่ได้อยู่กับมันจริงๆเช่นถ้าคุณขับรถหรือคุณเที่ยวอยู่ แล้วคุณไปคิดถึงเรื่องที่ทำงานเรื่องครอบครัวคนรักที่มีปัญหาอะไรกันในครอบครัวอย่างนี้ แล้วเราคิดแต่เรื่องที่มันทำให้เราไม่อยู่กับปัจจุบัน เท่ากับเราสูญเสียเวลาตรงนั้นไปจริงๆ โดยที่ไม่สามารถกลับคืนมาได้ เพราะฉะนั้นเขาจึงเน้นย้ำให้อยู่ที่ปัจจุบันขณะ เสียงนี่กับปัจจุบันนี่เนี่ย <laughs> โอเค ไปข้อที่5เลยครับ 5 ให้มากกว่ารับ คนที่มีความสุขคือผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับ ความเชื่อที่ว่าเราได้ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น ความเชื่อที่ว่าเราได้ทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น ไว้เบื้องหลัง ความเชื่อที่ว่าเรากำลังสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง หรือรากฐานสำคัญของมรดก เมื่อเข้าถึงความเป็นอมตะเล็กๆน้อยๆนี้ เราจะเห็นว่าชีวิตของเราเนี่ยสร้างคลื่นลูกใหญ่ รอยประทับแห่งชีวิต ของเราคงอยู่นานกว่าตัวเรา ซึ่งเป็นเกราะป้องกันความวิตกกังวลจากความตายได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นส่วนผสมสำคัญของความหมาย ดังนั้นในความลับแรกคือการค้นพบตัวเอง ความลับสุดท้ายคือการเสียสละตัวเองเพื่อผู้อื่น ความลับสุดท้ายนี้ทำให้ชีวิตของเรารู้สึกมีคุณค่าและเชื่อมโยงกับอนาคตหลังความตาย โว้ว เชื่อมโยงกับอนาคตหลังความตาย การให้มากกว่ารับ ผมเคยพูดถึงเรื่องการ เสียสละหรือการ ช่วยเหลือผู้อื่น นี่ก็อยู่ใน ข้อนี้นะครับ การที่เราได้ช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่ก็เป็น ถือว่าเป็นการช่วยเหลือนะครับ มันทำให้เรามีความสุขแล้วก็ รู้สึกว่าเราได้มีส่วนร่วมกับ มนุษย์จริงๆ การเสียสละเวลาเพียงเล็กน้อยนะ เพื่อให้ ปัญหาของคนอื่นผ่านไปได้ มันทำให้เรานั้นมีคุณค่าแล้วก็ ให้รู้สึกมีคุณค่ามาก ว่าตัวเรามีคุณค่าอยู่แล้วนะครับ มนุษย์ทุกคนมีคุณค่าอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็น 5 ข้อที่ผมไปเจอมาแล้วรู้สึกสนใจก็เลยเอามาพูดลงในพอดแคสต์นะครับ หวังว่าทุกคนจะ ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนนั้นใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ